มาต่อกันอีกสกู๊ปอันนี้ก็เป็นสกู๊ปเรื่องราวดีๆนะคะของ
ค่ะ อืม
ลิเกสาวคุณแอนมิตรชัย
อา
คือหลายคนก็ทราบดีว่าเดี๋ยวนี้เธอแบบเล่น belly dance ได้ดีมากหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ระบำหน้าท้อง
เออมันมีภาษาของเขาอะ
ก็คือเต้นอะไรอย่างงี้ แต่ใครจะรู้ว่า
เออ
เอ๊ะ อาจจะเป็นเส้นทางโกบอลิวูดหรือเปล่า
ซึ่งก็โกจริงๆค่ะ
ว้าว
หน้าสวยๆ เสียงหวานๆ อย่างเนี้ยคุ้นเคยกันดีกับชื่อของแอน มิตรชัย นางเอกลิเกสาวที่คลุกคลีกับการร้องลิเกมาตั้งแต่ ห้า ขวบ ซึ่งนอกจากลิเกและเพลงลูกทุ่งแล้ว การเต้นอินเดียยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เธอหลงรักและฝันอยากจะทำ
จริงๆแล้วชอบอินเดียมาตั้งแต่เด็กแล้วแอนโดนแม่หลอกแอนบอกเฮ้ยเวลาเต้นอินเดียแอนจะมาดูข้างฉากแม่ก็เลยหลอกว่าเออให้แอนเนี่ยเต้นอินเดียเนี่ยได้เงินนะอะไรอย่างเงี้ยการทำงานกับคนอินเดียเนี่ยคือจริงๆแอนมีคนอินเดียที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็เผอิญเนี่ยเราไปรู้จักอีกคนนึงเขาก็แนะนำให้เรารู้จักกับครูอินเดียแล้วก็สุดท้ายเลยหลังจากการตกลงคุยกันแล้วว่าเราจะทำอัลบั้มเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อกับบริษัทแล้วก็ส่งคนมาสอนเป็นเรื่องเป็นราว
จากความชอบประกอบกับโอกาสที่เข้ามานับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แอน มิตรชัยได้เดินสู่การทำงานเพลงในบอลิวูด โดยเธอทุ่มเทฝึกฝนอย่างเป็นจริงเป็นจัง ทั้งเรื่องเต้นและร้องกว่า สอง ปี จนตอนนี้อัดเสียงไปแล้ว ห้า เพลง และวันนี้เราจะพาไปดูการทำงานที่มุมไบของเธอค่ะ
ตอนนี้อยู่ในห้องอัดแล้วค่ะ อยู่ที่มุมไบนะคะ
तूने बात न मेरी मानी,
तेरी मेरी
प्रीत
तेरी तेरी
तेरी मेरी तेरी मेरी प्रीत
तेरी मेरी तेरी मेरी
प्रीत पुरानी।
तेरी मेरी पीठ पुरानी। मैं तो दीवानी हूँ तेरी, तू मेरे दिल की खुशी, तू मेरे ख्वाबों का राजा, तू है मेरी जिंदगी। मैं तो दीवानी हूँ तेरी, तू मेरे दिल की खुशी। ไปอยู่อินเดียไม่ใช่เรื่องง่ายเลยวันแรกที่ไปร้องไห้ พอเข้าไปในห้องอัดปุ๊บ อีห้องที่ control อ่ะ ห้องคุม mix อ่ะ เดินกันเข้ามาสิบกว่าคนเพราะอะไรอ่ะแบบใจเราเริ่มแบบเฮ้ยทำไมเขาเข้ามากันเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาตั้งใจจะเข้ามาดูว่าเราจะร้องได้หรอกดดันนะ เพราะว่าแอนรู้สึกว่าเราหาเรื่องหรือเปล่า
And uh, has done a fantastic job, I must say. And uh, someone who's come from Thailand who cannot speak in Hindi, for that I, I think she's done like a fantastic, really brilliant job. And by the song, as the song, I mean the first song, the second song, she started becoming better and better. So by, by the fifth song, she was really, really good. And I think she's done an excellent job. So all the best to Anne, and may this album do really well in Thailand, Bangkok, and all over the world. Cheers.
Uh, the tunes are exceptionally good, and Anne has done a remarkable job with the language. Uh, she's mastered it in a short period of time, and the album really rocks.
I hope it does well.
I I I give money to you.
Lot of money.
นอกจากทีมโปรดิวเซอร์เก่งๆที่เธอได้ร่วมงานแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่แอนภาคภูมิใจในการทำงานเพลงที่อินเดียครั้งนี้ ก็คือการได้เรียนเต้นกับบริจุมมหาราช ครูสอนเต้นชื่อดัง ผู้ออกแบบท่าเต้นในหนังเรื่อง เดฟดัส และอยู่เบื้องหลังศิลปินอีกมากมาย
แอนก็เชื่อว่าถ้าแอนได้เรียนกับเขาก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นบุญของตัวเองที่แบบว่าได้เจอครูระดับแบบระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางท่าเนี่ยบางท่าท่าหนึ่งเนี่ยเต้นทั้งวันน่ะกว่าจะขามันจะชินกว่ามันจะต้องเคาะอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันยากมันต้องแบ่งโสตประสาท
อีกสองเดือนเธอจะบินไปอินเดียอีกครั้งเพื่อเรียนเต้นอย่างจริงจัง ซึ่งถ้าโชคเข้าข้างเธออาจจะได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อินเดีย ซึ่งก็นับเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าความฝันที่อยากจะทำงานเพลงอินเดียของแอน มิตรชัย เดินทางมาได้กว่าครึ่งแล้ว และจะไม่หยุดอยู่แค่นี้อย่างแน่นอนค่ะ
เออน่าเต้นน่ามัน
เลิศ
เนอะ
เก๋เชียร์สุดใจขาดดิ้นนะคะทำออกมาแล้วแบบเออมาขายขอ
ของจริงของจริง
เอ็ม วีอะไรแบบว่าบอลิวูดเต็มขั้นเลยอุดหนุน
เออ เฮ้ยแบบเพลงมันน่าเต้นมาก
เลิศ
เออ
นะคะจะรอค่ะจะรอเป็นกำลังใจค่ะ